สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำขนมหวานกันนะคะ ขนมหวานอันนี้ถ้าในภาษาสเปนนะคะ จะเรียกว่าฟลันนะคะ หรือบ้านเราก็จะเรียกเป็น พุดดิ้งคาราเมลนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เพื่อนๆใช้น้ำตาลทรายนะคะ ห้าช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปในหม้อนะคะ เพื่อที่จะทำคาราเมลก่อนอันดับแรกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปสามช้อนโต๊ะค่ะอันนี้ตอนแรกเราใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ เพื่อนๆให้น้ำตาลเขาละลายนะคะ พอน้ำตาลเราเริ่มเปลี่ยนสีเพื่อนๆก็ลดไฟลงนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงเกินไปเดี๋ยวน้ำตาลของเราจะไหม้นะคะ คาราเมลจะไหม้พอน้ำตาลของเราเปลี่ยนเป็นสีเข้มขึ้นนะคะ แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆ เอ่อ อยากให้มีรสติดขมนิดนึงก็สามารถ เอ่อ เคี่ยวน้ำตาลต่ออีกนิดนึงก็ได้ให้สีมันเข้มขึ้นกว่านี้นะคะ แต่ เอ่อ เท่านี้ก็โอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเทใส่พิมพ์ที่เตรียมไว้นะคะ พิมพ์ของเราวันนี้เราก็จะใช้เป็นถ้วยอลูมิเนียมนะคะ แบบนี้ แล้วก็จะเป็นถ้วยดินเผาที่สามารถทนความร้อนเพื่อนๆใช้ที่บ้านเรามีแบบไหน เราก็ใช้พิมพ์แบบนั้นได้นะคะ แต่ให้ทนความร้อนนะคะ เพราะว่าเราจะเอาเข้าเตาอบเนาะ นี้เราก็จะมาเทคาราเมลของเราลงในพิมพ์นะคะจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของคัสตาร์ดกันนะคะเพื่อนๆ ในส่วนของคัสตาร์ดนะคะ เราจะใช้ไข่ไก่สองฟองนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายสี่ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ตีนะคะ เพื่อนๆตีจนน้ำตาลละลายนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่ กลิ่นวานิลานะคะ แล้วเราก็จะใส่นมสดลงไปนะคะ วันนี้ใช้นมสด ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราจะกรองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็กรองส่วนผสมที่เราทำไว้นะคะ เผื่อเขามีเศษไข่ หรือเศษ ต่างๆนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นเราจะนำมาเทใส่พิมพ์ที่ เราเตรียม คาราเมลไว้นะคะ ในระหว่างนี้นะคะ ให้เพื่อนๆวอร์มเตาอบ ไว้ที่ สองร้อย องศานะคะ จากนั้นเราจะ เอาทุกอย่างเข้าเตาอบนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเรามา เอาส่วนผสมของเราเทลงในคาราเมลที่เตรียมไว้นะคะ ส่วนผสมของคัสตาร์ดนะคะ เราก็เทลงไปเลย สูตรนี้เขาก็จะได้สี่ถ้วย แบบนี้พอดีเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็สามารถปรับลด ปริมาณได้นะคะ ถ้าเราทำ มากทำน้อยนะคะ ก็เพิ่มลดสัดส่วน ได้เลย อันนี้ก็จะพอดี จากนั้น ให้เพื่อนๆเติมน้ำร้อนนะคะ ลง ใน ถาดนะคะ เราจะรองด้วยน้ำร้อนอีกทีหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะนำเข้าอบ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนำเข้าอบได้เลยนะคะ ที่ สองร้อย องศาเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ อบเสร็จแล้วจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆหลังจากนั้นให้นำไปแช่ตู้เย็นเป็นเวลา สาม ชั่วโมงก่อนรับประทานนะคะ หลังจากที่เราแช่ตู้เย็นอย่างต่ำแล้วนะคะ เป็นเวลา สาม ชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆเพื่อที่จะให้เนื้อขนมของเราเซ็ตตัวเนาะ อันนี้ก็ได้เวลาทานได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆนุ่มเด้งนะคะ เนื้อขนมก็จะประมาณนี้นะคะ อืม นุ่มละลายในปากนะคะ ขนมอันนี้เป็นขนมที่ทำง่ายแล้วก็ส่วนผสมไม่เยอะนะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ จะบอกว่าอร่อยมากๆเลยเนาะ ก็ยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ